Pop, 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 you want it. Pop, pop, pop.
ภูมิหลังที่ทำให้อัฟกานิสถานเป็นสมรภูมิสงครามยืดเยื้อของมหาอำนาจทั้งสหรัฐและสหภาพโซเวียต ต้องย้อนไปช่วงสงครามเย็นที่สหภาพโซเวียตนั้นยังไม่ล่มสลาย และมีอาณาเขตกว้างขวางครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง โดยพื้นที่ทางตอนใต้ของสหภาพโซเวียตครอบคลุมหลายประเทศในเอเชียกลางในปัจจุบัน จนมีพรมแดนติดกับอัฟกานิสถาน จุดเริ่มต้นของสงครามยืดเยื้อในอัฟกานิสถานเริ่มต้นเมื่อในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ในระหว่างนั้นสหภาพโซเวียตและอัฟกานิสถานทำข้อตกลงมิตรภาพระหว่างกัน เพราะโซเวียตเองนั้นก็เห็นว่าอัฟกานิสถานเป็นประตูสู่เอเชียได้อย่างแท้จริง ขณะเดียวกันในปีนั้นเองคือปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก็เป็นปีที่เกิดการรัฐประหารในอัฟกานิสถาน ทำให้อัฟกานิสถานมีรัฐบาลพรรคเดียว และพรรคนั้นคือพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีผู้นำชื่อนูมูฮัมหมัด ตารากี และปัญหาก็เริ่มจากจุดนี้ เพราะพรรคนี้คอมมิวนิสต์ในอัฟกานิสถานไม่ได้รับความนิยมจากประชาชน ต่างฝ่ายต่างมองว่าเป็นเพราะจุดยืนของพรรคคอมมิวนิสต์ขัดต่อหลักการทางศาสนาอิสลามอย่างสิ้นเชิง แถมยังมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่รัฐใช้ความรุนแรงต่อผู้นำของศาสนาอิสลามอีกด้วย เมื่อประชาชนไม่เอาด้วยทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ในอัฟกานิสถานขาดเสถียรภาพ ทำให้นูมูฮัมหมัด ตารากี ผู้นำอัฟกานิสถานในตอนนั้นถูกโค่นอำนาจและถูกสั่งประหารโดยอาฟีซาลาอามีน ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เหมือนกัน อาฟีซาลาอามีนแม้จะมาจากพรรคคอมมิวนิสต์ แต่ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับให้กับอเมริกา ซึ่งแน่นอนว่าสหภาพโซเวียตไม่ยอมให้อัฟกานิสถานซึ่งมีพรมแดนติดกับโซเวียตอยู่ฝ่ายอเมริกาแน่ๆ นี่ก็เลยเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้โซเวียตตัดสินใจส่งกำลังเข้าไปในอัฟกานิสถาน และทำร้ายผู้นำศาสนาที่เป็นที่เคารพของชาวบ้านอีก ความไม่พอใจก็ได้ก่อตัวขึ้นเป็นขบวนการต่อต้านที่ว่ามูจาฮีดีน ด้วยกลุ่มมูจาฮีดีนได้ประกาศทำสงครามตัดสินกับคอมมิวนิสต์ และทำเรื่องให้ยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก เพราะรัฐบาลสหรัฐในขณะนั้นสนับสนุนกลุ่มมูจาฮีดีนอยู่เบื้องหลัง ทั้งนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานก็เลยกลายเป็นสงครามตัวแทน
ความหมายของโซเวียตคือคุกคามรัฐบาลที่ตัวเองตั้งขึ้นมาให้ได้ ขณะที่อเมริกาได้ทุ่มกำลังเข้าไปสนับสนุนกลุ่มมูจาฮีดีนเล่นสงครามกองโจรสู้กับโซเวียต ตอนนั้นทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด ฝั่งโซเวียตถึงใช้ระเบิดทำลายพื้นที่ที่เชื่อว่าเป็นฐานของกลุ่มมูจาฮีดีน ส่วนกลุ่มของมูจาฮีดีนได้จัดการเครื่องบินรบโซเวียต สงครามตัวแทนที่อัฟกานิสถานทำให้ช่วงเวลาสามปีให้หลัง โซเวียตได้บุกอัฟกานิสถาน ชาวอัฟกานิสต้องหลีกภัยไปปากีสถานราว สองล้านแปดแสนคน ในขณะที่อีก หนึ่งล้านห้าแสนคนต้องอพยพไปที่กีราน โซเวียตได้เข้าไปมีบทบาทในสงครามอัฟกานิสถานนานถึง เก้า ปี จากจุดเริ่มต้นก็คือ เดือนธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
กำลังทหารสงครามโซเวียต-อัฟกานิสถาน ทหารโซเวียต หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นาย นักรบมูจาฮีดีน ส่วนหนึ่งเป็นชาวบ้าน อีกส่วนหนึ่งคือผู้ลี้ภัยจากปากีสถานขอมาสู้รบ และชาติอาหรับอื่น ๆ ที่อาสาเข้ารบ สองแสน นาย ทหารอัฟกานิสถาน เก้าหมื่น นาย แต่พอเกิดสงครามทหารอัฟกานิสถานเหลือเพียง สามหมื่นห้าพัน นาย บางคนก็หนีทหาร บางคนก็แปรพักตร์ ผู้เสียชีวิต ทหารโซเวียต หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย ทหารอัฟกานิสถาน หนึ่งหมื่นแปดพัน นาย นักรบมูจาฮีดีนอีก เก้าหมื่น นาย แต่หนักที่สุดคือประชาชนในอัฟกานิสถานเสียชีวิตตลอดการทำสงคราม เก้า ปี ทั้งหมด หนึ่งล้านคน
จนรัฐบาลอาฟกานิสขณะนั้นต้องยอมยกเลิกเป็นรัฐบาลเปิดทางให้มีการเลือกตั้งและที่นั่งในสภาให้กับกลุ่มมูจาฮีดีน เพื่อแลกกับการยูทิง อีกไม่กี่เดือนต่อมา กำแพงเมืองลินก็พังทลาย สหรัฐโซเวียตก็ล่มสลายอย่างรวดเร็ว